สวัสดีครับที่ผมก็จะมาแจก Setting Weapon นะครับ ก็เป็น Setting ของพวกเอ๊ะผมไม่พูดดีกว่าว่าของใครนะ แต่ว่าเป็น set- เป็น Setting ที่เขาใช้กันมานานแล้ว ดูสังเกตได้ ลองสังเกตไอ้วันเวลาตรงนี้ได้นะ ว่าผมเซฟมานานมากนะ ก็สมัยก่อนแม่งขายแพงจัดเลยนะ Setting เนี่ย ผมก็แจกให้ฟรีนะครับ ก็ทุกคนก็ไปปรับตามกันได้นะ แต่ไม่ต้อง ticket มาถามด้วยว่าปรับยังไงอะ่ะ เพราะว่าผมก็ขี้ค้านตอบด้วยมันมันแบบยังไงเดียใครใช้เป็นก็ใช้อ่ะ ใครใช้ไม่เป็นก็ก็นั่นแหละครับ ก็ลองถามในห้องแชทดูแต่ไม่ต้อง ticket มาถามผมเด้อแม่งมันสอนทีละคนแม่งไม่ไหวหรอกเนี่ยเราไปปรับดูพวก jumbo frame อะไรพวกนี้นะก็ช่วยได้เยอะแล้วก็ setting ในเกมด้วยนะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำด้วยนะ แบบร้านขายของแบบว่าหลุดนะแบบราคาแบบถูกๆนะของร้านดังๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ก็ลิงก์ก็ใต้คลิปเลย แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาต่างๆ ก็สามารถเข้า Discord มาสอบถามได้นะครับ ว่าตัวไหนดีไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้ ส่วนไอ้พวกนี้ก็ไปลองมา setting ตามด้วยผมจะแจกไว้ในห้องแจกของรุ่นเล็กนะครับประมาณนี้ขอบคุณมากครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ